กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมก็พบกับผมแบงค์ SomTum กับเกม PUBG Mobile ไอเสียงอีสานโดย แบงเอง เฮ้ยบ่มีคนหรอหมอหรือจังได้ โอ้โหกำลังหาหม่องลงครับ ขอปืนหน่อย สวย ลงไหลเลย สวย ยิงเขาบอกหมอ ข้างหน้านะ เก็บงานกันดีกว่านะ เฮ้ย สวย เข้าดีกว่านะครับวิโตคอมา คอมาดีนะหมอ ใจเย็นเนาะเพิ่มเลือดเพิ่มมะนาวก่อน นี่ข้างนอกบ่ได้เลยอะ <laughs> ถือค้อมถือค้อม อีกคนหนึ่งอยู่ข้างหน้านะ ข้างหน้าไหนละหมอ เขากำลังยิงอย่างไป ตายเลยนะ สวย กูได้ยิงเข้ามาใส่นะก่อนหน้านี่ เขายิงอีหยังวะ ฮู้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  เขาเป็นเจ้าตัวนี้ <laughs> ลงหน่อยสิหรอกวะ เอ้าคือออกบ่ได้ มีคนครับมีคน สวย สวย ที่เดิมปะวะ <laughs> น่าจะหมดแล้วนะ หรือเปล่า <laughs> ซื้อของแป๊บหนึ่งครับ ฟาร์มกันเนาะ โอ้ของหลายเลยเอาคูณ6มาก่อนเลย อันนี้ออก นี่ออกอันนี้ออก เอาเป็น อันนี้1 2 1 2สวย เอ้า ยังมีคนอีกเหรอ โอเคมีคนแล้ว หนาว โอ้ยลืมปรับสโคป ว่าอยู่ นอกบ่เหมาะ ตัวยิงหยัง ไปเอา หมดภารกิจ ตรงนี้แล้ว <laughs> ขับรถไปโอ้ยพ่อแม่นขับรถขี่สเก็ตบอร์ดนะครับ ไปโซนนี้ก่อน เผื่อมีคนนะ เงียบกิ๊บ <laughs> โอ้พาไปโดดใส่ละหมอ บ่มี เฮ้ย ลองไปโซนข้างหน้าเขากันนะครับ โอ้ยเงียบเพื่อกันวะ เฮ้ย เอ้าตายเลย เย็นเย็นเขาปั๊มเลือดก่อนเขา <laughs> ไปลองไปโซนข้างหน้ากันนะครับ นี่24คนละ โอ้ยิงเรียกมันละ ม้วนบอทในนั้นยิงสิ ใส่เอ่ย ใส่เอ่ย นอกนะ นอกคือเสือ โอ้เกือบตายว่ะ ความเดือดก่อนเนาะ อู้ เกือบไปนะเมื่อกี้ <laughs> 18 คน ใส่เบอร์ละหมอ เอาอย่างมาหลายเด้อ ไปลุยตัวเอา โซนขนาดเรามึงนะครับ วิแอร์ดรอปว่ะ เตียนนะครับ มุมนี้เสียเปรียบว่ะ ไปใส่หมอ เก็บเลยฮะ เฮ้ย เป็นได้ละ <laughs> สวยงามเลย นอกวะ ถ้าเบิ่งหมู่เขากันนะครับ มีเสียงปืนละ ไปเอา แล่นำเสียงปืนอย่างเดียว <laughs> หักหน้านะ ข้างนู้นก็มี สวยงาม เก็บเลย ข้างหน้านะครับ ฟังตัวนี้นอกนะ น่าจะเป็นหมู่เขานะทั้งนี้ ค่อยๆไปเอา อยู่ใส่ละหมอเสียงปืนนะ เฮ้ย โอเคนอก เฮ้ย หมอนี่ไล่กาดวะ โอเคเก็บงานเลย ไม่ได้ละหมอ ยิงเข้ามาบ่ อยู่ไสวะ หาอยู่นะครับ สวยเก็บ <laughs> สวยสวยเขาขอวงก่อนขอวงก่อน <laughs> อู้ เกือบนะครับ โอ้ เดือดแทงวงสุดท้าย ดูข้างหน้านะ ขอกระสุนได้มั้ย ไปเอา เขายิงผู้ใดอยู่เนี่ย สวยเจ็บนั่นน่ะ น็อกนะ ยิงผู้ใดหมอ เฮ้ย น่าจะเล่นได้นะตรงนี้ครับ ลองวัดเบิ่งดิ สวยน็อก จังได้ต่อ เก็บเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ผมมีหมูเข้ามานะครับ เฮ้ย ไปนี่ก่อนเนาะ สวยงามไป เข้าวงกันเนาะเฮ้ยเหลือ3คนแล้ว โอ้ ในวงน่าจะได้เปรียบนะ เขาขี่เหรียญสิแหละเพื่อ เสียง เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ตายเลย <laughs> สวยงามหมอ คนเดียว อยู่ไสเนี่ย มั่งอยู่ไสเฮ้ย มาแล้วอ่ะ อุ้ยวงไปหาเขาอีกนะฮะ ถ้าเบิ้งเขาเรียนนะ จังว่าเขาเรียนสโมกหลอกดีกว่า ไปเอา ไปแล้วหมอมาแล้ว มาแล้ว โดนแล้วปะ ถึงระเบิดเด้ เฮ้ยได้กินไก่แล้ว <laughs>
We are number one.
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ผมไม่ได้ครับ ไม่พอกันไหมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Woo!